คุณรู้ไหมว่าว่าจริงๆแล้วนะครับสถานการณ์ที่รัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเอ่อทำให้ราคาน้ำมันมันสูงขนาดนี้ ถ้าทั้งโลกไม่สติแตกแล้วก็ไปคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรัสเซีย คุณ isolate สงครามให้มันเป็นสงครามให้มันเป็นการสู้รบให้มันเป็นการรุกรานระหว่างรัสเซียกับยูเครน แล้วคุณก็ปล่อยให้อเมริกาลำเลียงอาวุธเข้าไปให้ช่วยเซเลนสกี้จบ ประเทศอื่นใช้ชีวิตปกติ คุณจะมีมาตรการสื่อสังคมออนไลน์อะไรก็ว่ากัน คุณจะคุณจะคุณจะไม่ขายเสื้อผ้าคุณจะไม่ขาย Airbnb Booking จะไม่ให้จองในรัสเซียโอเคฮะเชิญ แต่คุณไม่ต้องให้มีวิกฤตพลังงานทั่วโลก เพราะรัสเซียบุกยูเครน ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้นฮะ รัฐบาลที่ ที่ด้อยศักยภาพในในยุโรปตะวันตกซึ่งทำให้เศรษฐกิจตนเองต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียตลอดเวลาเนี่ยนะฮะเพราะว่าอยากจะเดินตามนโยบายของเกรตาตุนเบิร์กเนี่ยนะฮะ คือคือคือประสาทเองอะนะฮะ ไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้นฮะ อเมริกาก็ไม่ต้องมานั่ง หาวิธีการในการทำให้ราคาน้ำมันมันแพงกว่านี้ รัสเซียบุกยูเครนน้ำมันไม่ต้องแพงก็ได้ หรือคุณอยากให้มันแพง คุณอยากให้มันแพงหรือเปล่า คุณก็ isolate ปัญหาดิ ไม่ใช่ไม่เห็นใจเซเลนสกี้นะฮะอเมริกาก็ส่งอาวุธเข้าไปช่วยก็ก็ก็รบกันไปถ้าถ้า ถ้าเห็นใจเซเลนสกี้อเมริกาก็ส่งอาวุธเข้าไปช่วยก็รบกันไป แต่คุณไม่ต้องไปคว่ำบาตรจนมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรขึ้นมาคุณให้เป็นวิกฤตการเมืองของยูเครนประเทศเดียว isolate ปัญหา แล้วอเมริกาอยากจะรบกับรัสเซียผ่านยูเครนนะก็รบไป ก็แอบส่งอาวุธเข้าไปให้กองกำลังของเซเลนสกี้ ก็ไม่เป็นไรคุณอยากจะรบอย่างยืดเยื้อกับรัสเซียคุณเชิญคุณทำไป คุณจะได้เดือดร้อน รัสเซียเขาจะได้เดือดร้อนเพราะว่าเพราะว่าเซเลนสกี้มีกำลังสู้ก็ดีก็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 น่าตื่นเต้น แต่คุณไม่ต้องให้มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลกมันไม่ต้องเป็น คุณไม่ต้องไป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 ทำให้มันมี มาตรการคว่ำบาตรพลังงานน้ำมันจนน้ำมันแพงแพงแพงทองแพงแพงกันหมดทุกอย่าง คุณ isolate ปัญหา ให้มันเหลือเพียงแค่เป็นปัญหาระหว่างสองประเทศ ไม่ใช่เป็นภาระของคนทั้งโลก อ๋อเป็นไปไม่ได้หรอกครับ โลกมนุษย์มันสติแตกง่ายคุณต้องเข้าใจ แล้วมันก็จะเต้นตามกันไปเรื่อยๆนะมันคุณก็จะเห็นมาตรการ คว่ำบาตรรัสเซียเป็นกระแสโลกไปเรื่อยๆเหมือนกับโดมิโนล็อกดาวน์นะฮะ อ่านั่นแหละ รัสเซียหยุดยิงเปิดทางอพยพนะจีนแบะท่าตัวกลางเจรจายุติศึก ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่า มันไม่ได้เป็นการอพยพจริงๆเพราะว่ามันก็มีพื้นที่ซึ่งไม่ปลอดภัยแล้วผู้ซึ่งอพยพก็โดน โดนกระสุนโดนอะไรเหมือนกัน